ครับผมช่วงนี้ เป็นการสาธิตในการวิธีแง่ไข่มดแดงครับผม ตอนนี้กำลังหาอยู่ครับ หาไข่อยู่ ต้นไหนมีเนาะแนมหาแนมหาก่อน เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ อยู่ใกล้ๆดีบ่ จัดนี่ล่ะจัดนี่ล่ะเฮ้ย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  เฮ้ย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 เชอะเชอะ โอ้ แย่ไหมแย่ไหมเฮ้ยโอ้ โอ้ยโหดแฮะเอาไหมเอาไหม เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้อย่างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับผม อ่ะผมคิดว่าการสอยไข่มดแดงแบบนี้อาจจะไม่ได้กินนะครับ
มันเฮียเหมือนแต่บัดนี้
โอ้ย สอยแห้งเลย
หมด
ค่อยๆสู้ค่อยๆยู่แม่
เออโอ้ยคือโหดแท้
ถ้าสู้แบบนี้นะไข่มดแดงก็ฟงทิ้งหมดสิ
อะไรฟงฮะอะไรคือฟงฮะ
หมายว่ามันมันกระจายออกไปอ่ะ
อ๋อ โอ้ฟงมีฟงด้วย เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาดีๆค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ เออเฮ้ยเฮ้ย เออจังสันละ โอ้ โอ้
บอกตรงนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าพอประมาณพอประมาณ
เอาพอดีพอดีอ่ะ
พอดีอ่ะแบบนี้ไข่มดแดงมันก็ไม่เข้าหรอก
บ่ได้ยังบ่ได้กินหรอกเขาว่ามื้อนี้
อันนี้เขาเรียกว่ารูปรูปรูปรังมัน แง่แง่พอดีพองามนะเออ
เฮ้ย เออเออจังทีละ
สู้ไข่มดแดง
ลบเด้อบักลาลบเด้อบักลามดแดงเกียร์ใส่เด้อ
ได้ไข่มดแดงนะพี่น้อง
ได้แล้วครับผม เอาแล้วมดแดงกัดแล้ววันนี้